สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เอ๋ เชิญยิ้ม รับทรัพย์ส่งท้ายปี เอ๋ เชิญยิ้ม เฮงอีกแล้ว รับทรัพย์ส่งท้ายปี ถูกลอตเตอรี่ 50 รางวัล เอ๋ เชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดัง เฮงอีกแล้ว รับทรัพย์ส่งท้ายปี ถูกลอตเตอรี่ 50 รางวัล งวด 16 ธันวาคม 67 แฟนคลับแห่แสดงความยินดี ผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการออกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 097863 เลขหน้า 3 ตัว ออกหมายเลข 920742 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว ออกหมายเลข 881339 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว ออกหมายเลข 21 ล่าสุดทางด้านเอ๋ เชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดัง ก็ดวงเฮงอีกแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้งวด 16 พฤศจิกายน 67 เจ้าตัวถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ รับทรัพย์ 6 ล้านบาท และในงวดต่อมายังถูกรางวัลเลขท้ายอีก ทำให้แฟนๆ ติดตามแนวทางเลขเด็ดจากเอ๋ เชิญยิ้ม เพื่อนำไปเสี่ยงโชค และล่าสุดเอ๋ เชิญยิ้ม ถูกหวย 16 ธันวาคม 67 โดยเจ้าตัวเผยข่าวดีผ่านทางเฟซบุ๊กเอ๋สัปเหร่อระบุว่าบอกแล้วว่าผมจะถูกรางวัล ซึ่งเอ๋ เชิญยิ้ม ถูกลอตเตอรี่ 50 รางวัล เป็นเงิน 196,000 บาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ